ไอ้เต้ย
ครับพี่ติมโอเค
กูไปละตอนมึงโซโล่เหรอโอเค
เออมึง มึงไปแล้วคือมึงมึงไม่ตีมแล้วเหรอดอทอะ
เดี๋ยวเปิดแต่แป๊บนึงกูเครียดมากเมื่อกี้
กูว่าเหี้ยกูโดนร้อยออนได้มั้ง
โดนเฮียนั่นตบ โดนไอ้เฮียนั่นตบเครียดกว่า
ไอ้เหี้ยมันทำของนี่
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไอ้ที่มึงแรงอะไรละวะไอ้เหี้ยไปไวเกิน
เก้าพันห้าเหมือนเดิมเก้าพันห้าเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้เล่นเพิ่มเลย
เก้าพันห้าเลยเหรอมึงเล่นบ่อยเหรอมึงแอบเล่นด้วยเหรอ
เออ แอบเล่นช่วงหนึ่งนิดนึงก็สองสามสี่ร้อย
มึงมึงมึงอยากมึงอยากกลับไป top ร้อยเหรอหรือว่าไงหรือว่าขำๆ
ไม่กลับไป top ร้อยไม่ได้หรอกถ้ากลับไป top ร้อย stream เล่นไม่ได้หรอกมันดักกูเกินกูต้องกูต้องสักหมื่นสองแล้วแล้วค่อยเปิด stream อ่ะมันจะได้ไม่ไม่เจออะ ห้องห้องห้องที่มีนักกีฬาเล่นด้วยมันไม่ balance นะเต้ยมันมันแปลกๆอ่ะสมมุติถ้าเกิดว่านักกีฬามันได้ดามัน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 
ไอไอไอพวกนักกีฬามันแรงอะไรวะ
มันบูลลี่ได้มึงเข้าใจไหม rank ใกล้ rank ประมาณกูอะไม่ไม่มัน rank ต่ำกว่ามันมันมีแบบเยอะกว่ากูแล้วก็ต่ำกว่ากูเว้ยห้องห้องมันเจอกันถ้ากลางคืนอะกดกดเจอบ่อย
อ๋อ
นักกีฬามันฝรั่งมันก็มาไอ้ผัวไอ้แอนเอยไอ้เหี้ยมันมีหลายก๊กอะไอ้สัตว์มันมีเป็นกูนับได้ยี่สิบคนนะบวกบวกอะ
อ๋อ
แต่แบบชื่อไม่ซ้ำกันอะมึงจะเจอเกมละห้าหกคนตลอดอะแล้วถ้านักกีฬามันได้ดับมึงก็โดนมันตบได้ถ้าเกิดมันจะบูลลี่อะ
ถ้ามันจะซัดก็คือมันก็ซัดได้อยู่แล้ว
มันแค่เอาจีนมา เฮ้ยพวกพวกนักกีฬามัน
เออใจ
adjust เว้ยมันมีข้อดีคือพวกนักกีฬามัน adjust ไงมันมันไม่แย่งเลนไงไอ้พวกจีนอะมันจะแย่งเลนแต่ถ้าเกิดว่ามันมันดับนักนักกีฬาไปอยู่ฝั่งมันหมดแล้วจีนมาอยู่กับกูแล้วจีนมันมันไม่ adjust มันก็เสียเกมได้ไง
อืม
เฮ้ยนักกีฬามันมันไม่สมดุลด้วยมันมัน smurf มาบางคนมันก็ smurf มา
พี่เต้ยไม่สัมตีมเหรอครับเลิกแล้วครับ มั่วเลยนี่กูก็โดนตบอ่ะเดี๋ยวนี้เล่นกลางซาด้าโหดป่ะไว้ดิ
เล่นได้แต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีเงินอะ ถ้ามึงถ้ามึงเล่นเลนกากมัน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 ไปต่อลำบากนะ
เล่นกลางกูมันเป็นไอ้เนี่ยดิเป็น เอ็น พี อะดิ
อยู่อยู่อยู่ถ้ามึงถ้ามันเป็น เอ็น พี มิดมึงต้องเล่นตัวหาหาเรื่องอะเลนข้างมึงต้องหาหาบวกอะแบบสู้สู้เลือดลดตลอดเวลาอะไรแบบนั้นอะแล้วมัน
ยากนะ
warp มาตุยตุยมันก็เกิดเองอะ เดี๋ยวมันก็ชนะเองอะ
ไฟฟ้าเรียนบน เฮียเข้าไปแรงหมื่นกว่ากันหมดแล้วเฮียกูอยู่แปดพัน มาฟักจัด เบลตี้ทำอะไรเล่นไม่ได้ โดนแน่นอนเรื่องนี้ พึ่งตัวเองแล้วแหละ
มึงอยากขึ้นเนี่ยมาง่ายวะมึงกดแต่ฮัตก้าตัวเดียวพอชีวิตนี้สัตว์กูบอกเลย
<laughs> ไม่มีตัวไหนไหวเหรอ
โอ้ยแม่งขึ้นง่ายเออมันมันขึ้นง่ายจริงไอ้สัตว์ตัวเหี้ยน่ะมันโกงอ่ะมันได้เลนการันตีอ่ะถ้าแบบมึงไม่ดวงสวยอ่ะและเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นแอมเบอร์เออร์เช็คอยู่แล้วไงตัวมันโดนฮัตก้าหมดอ่ะแมทอัพมันไม่ค่อยมีสไนเปอร์อ่ะสไนเปอร์ไม่ระบาด
เอ้ยเช็คเอ้ยเช็ค offlane คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะ
offlane ก็เก่ง กูกูแพ้เก้าเกมอ่ะกูเล่นเจอมันสิบกูแพ้เก้าอ่ะเจอฮัตก้า มันคือเลนกูเลเวลสองกูไปเลย ไม่อยู่แล้วอะไม่ได้ตัวสู้ไม่ไหวแล้วมันเป็นกันหมดเลยนะเว้ยพวกเล่นฮัตก้ามันซื้อแควรี่เกเนตมึงเข้าใจไหมคือมันเอา <laughs> แล้วมันซื้อรองเท้ากันด้วยมันมันไม่รั่ว
มันเอามึงแน่
โปรเป็ดเจอซาร่าโปรเป็ดสู้ได้เหรออาคีมันตีมันเข้านะเว้ย ไหนๆเต้ยมึงหาเรื่องนะโปรเป็ดมาเก็บหมด ไหวมันอัพมันอัพสเปานำมันอัพสเปานำ เกม
โอ้สเปาโหดว่ะสัตว์
เออแรงไอ้สารสเปาเต็มอ่ะ ลูกรับแค่ข้างเดียวเอาเลนแค่นั้นแหละ มึงซื้อบิงไปก็ก็ไม่ได้เปรียบด้วยเต้ยกูว่ามึงทำอูก่อนได้
อืมกูกำลังจะทำอูอยู่
โตต้ามันไฟลำบากแน่ เออพีเอสแตกได้แค่นี้เลทเกมแล้ว มึงปลายที่มึงเนี่ยจะ
ไม่จังหวะ จังหวะการปากูเฮี้ยมากกูไม่ได้เล่นนานไปไหนโทษทีเพื่อนไม่ได้เล่นสองวันนะ
มึงสองมาก่อนดิหนุ่ม
เย้ยโดนไอ้ที่สอนเล่นมายัดแม่
<laughs> ปลาได้โคตรเฮียเลยไอ้สัตว์
<laughs> อะไรวะ
มึงอัพสามเหรอไม่น่าอัพเลย
ทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะเขาไม่อัพกันอ่ะมันไม่ค่อยดีอ่ะขั้นเดียวอ่ะอัพอัพอัพสองดีกว่า
เอาไว้มันติดแก๊งนี้เก่ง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 อ่ะ
แล้วแต่ ไวเลสมาด้วยหนุ่มโคตรโหดโคตรโหด
กูไม่ไล่ตัวนู้นไหนสัตว์
คอมโบสเปากับกว้างออกไอ้เต้ยจิว
ชิวเลย
คอมโบโหด
<laughs> ถ้าไม่ตัดต้นไม้ไงก็โดน
เอ๊ะตัดก็โดนไอ้สัตว์กูบอกเลยต้นอย่างเยอะยาวเดโซเดโซเดโซ
ปาดแรงไปทำไมแล้ว
ไอ้เต้ยแล้วมึงไม่เอามานากับเดมานากับไอ้เหี้ยมึงมีอูแล้วไม่เออไอ้สัตว์ตัวลิงอู
ไม่พอไม่พอ แม่งจะล้อเล่นกับกูแล้วไง
อุ้ยแม่เหี้ย ตัวตัดก่อนเขาเจ็ดไป เจ็ดไปได้โอ้โหเว้ย โดต้าตายชัวร์
เต้ยคอ
เจ็ดมวยสัตว์ ยี่ซาด้าฟาร์มกลางเลยสัตว์
โอ้โดนทันเดอร์เดี๋ยว
ไม่เป็นไร เออไม่ทันเดอร์มึงวะ โอ้โหแม่มันเอาทาริสซันเดอร์เลือดแบบ
มาฟักเกอร์เรือวิทย์มา
แต่ไม่เป็นไรเออเรื่องไม่หลอนอะ
พี่ยูสวัสดีครับพี่พี่ยูผมครับพี่ กูได้ตังค์
มึงไม่โกงวะ
คงก็น่าจะอีกสกิลไม่ออกอยู่ดีกูปิดก๊อปไง
ไม่มันทักก้ามันเข้าไม่ได้ไอ้สัตว์มันมองไม่เห็นมึงมึงก็วิ่งทะลุโกงออกไปวาร์ปเลย
ไอ้นี่มันเข้าดีกูมา
<laughs> ไอ้เหี้ยกูงงมากเลยมึงไม่โกงจริงเหรอเมื่อกี้ไอ้สัตว์มันต้อง
ไม่มัน เก็บไว้
โอเคโอเค
กงไปตายตายตายอยู่ดีไง
โอกาสรอดเยอะเมื่อกี้ถ้ามึงโกงอ่ะมึงต้องอูไอ้เหี้ยนั่นแล้วมึงโกงแล้วมึงก็วาร์ปไปเลยเว้ย
ไม่ได้อย่างนั้นโกงไม่ได้ยิ่งโกงไม่ได้ใหญ่เลยมันเผาหัวกูแล้วนี่
มันมองไม่เห็นข้างในอ่ะมันมิด มันมันไม่มี vision
เผาหัวก็ไม่เห็นเหรอ
มันกดไม่ได้อะ skill เผาหัวมันเห็นแต่ตัวแต่มันมันมันคลิก skill ไปไม่ได้มันต้องมี vision เว้ย
อันนี้จริงปะเนี่ย
มันก็จริงมันเหมือนกระดาษแท็กมึงคลิกไม่ได้ มันเป็นแค่ vision เฉยๆแบบว่าเห็นว่าตัวมึงอยู่แต่ว่ามันคลิกไม่ได้มันต้องให้ตัวมันเห็นด้วย
คลิกไม่ได้ให้ตัวมันเห็นด้วยเดี๋ยวกูลองเลย
ได้อันนี้จริงจังเหมือนเหมือนเวลาบอตี้แท็กอะมึงดูดิมึงคลิกแต่มันได้ไหมนอกนอกจากเห็นอะเห็นสถานการณ์อะแต่เราคลิกไม่ได้
ทำไมมันถึงเอาไอ้ไอ้เบิร์นมาวะ
มันเหมือนสเปค เฮ้ยฆ่าได้นะกูว่ามึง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 อาจจะฆ่าได้ เอาวะ มาไงอะไฟมันลวกไอ้น้องขึ้นไปบนไปอย่าไปตามมันไอ้เต้ยต้องกัดตัดกลางอีกเว็บนึงตัดกลางอีกเว็บนึงมันจะมาแล้วมึงดูคลิปมันดิไอ้เต้ยเออมึงตัดกลางอีกเว็บนึงอะมันมันเคลื่อนพลช้าเลยเห็นไหมเห็นไหมมันพยายามจะทำกลางสวนมึงแต่มึงเก่งกว่านะไปงั้นบน
นาโรชานเลยเนี่ย
ทันบอกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ถือว่าโอเค
ทำมิ่งอยู่นะ
ทำไม่อยู่ทำไม่อยู่เสี่ยงเสี่ยงอยู่นะแต่ว่าก็ก็ได้เพราะมีขันยังไงก็ไหวฟินิก
ไอ้นี่มึงรีโมทคอมไอ้เต้ยเลยไหม ถ้ามึงมึงจะเชิดขนาดนี้อีกหน่อยมึงก็สิงร่างละ
จะช้าโอ้ยเหี้ยกอนด่ามันไปทำอะไรตรงนั้นวะมึงสู้ไม่ได้นะเต้ยไม่มีโกงไอ้สัตว์อย่าหาทำตัดเลยต้าอุ้ยอุ้ยเหี้ยใครตายเว็บเดียววิอุ้ยของจริงไอ้เหี้ยฟินิก
โอ้โห
เจ็ดแม่
ไอสัตว์กดไข่อย่างเดียวไอ้เหี้ยแม่งบอกของจริงกูนี่ขัดได้ตั้งเยอะ
ลุกมั่วจัด <laughs>
ไอ้เหี้ยกูขัดอย่างเยอะไอ้สัตว์นี่บอกของจริงฟินิกซ์
ไงอ่ะแม่ มึงว่ามึงต้องใช้บิงไหม
ใช้ดิเหี้ยมีกูเปิดเยอะคนเดียวนี้
ไม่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 มึงมึงอย่าเพิ่งซื้อมึงเชื่อกูมึงอย่าเพิ่งซื้อมันเป็นเฟสดันบ้านมันไม่ต้องใช้ตัวเปิด
ไม่ทันอะไรดิมึงบอกกูช้าไปเพื่อน
เออ ไม่ถ้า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 มึงทำคิมสันนะกูว่าแม่งมันมันสู้ไม่ได้เลยเว้ย
เออเกมเนี้ยคิมสันดีคิมสันดีเดี๋ยวต้องคิมสันต่อ
ถ้ามึงทำคิมสันกูว่ามันมันมันน่าจะไม่ไหวกับเลยคิมสันดีกว่ากดง่ายดีเหี้ยแม่งแม่ง
คิมสันไม่ก็เฮลเบิร์ต
ไอ้เหี้ยกูนึกถึงเด็กเกาะเบาะในร้านเกมสมัยก่อนเลย
โกงไอ้สัตว์คิมสัน
แม่งพูดไม่หยุด
แต่ไม่เป็นไรเอาบิงมาก็ได้โชว์ช่ำไปมันก็มีผลดีแบบว่ามึงก็ไม่ต้องให้มันกดอะไรเลยถ้างั้นมันตายไปเลยอะถูกไหมล่ะ
คิมสันก็กูดอยู่เพื่อนไอ้เหี้ยพีเอ
มึงมึงรู้สึกผิดเลย <laughs> กูบอกเลยมันเล่นง่ายจัดแต่ถ้ามึงเป็นคิมสันอะมันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ
ให้กูเปิดไมค์ถามแม่งเลยปะล่ะอ๋อมันบอกไมค์แบดว่ะไอ้เหี้ย
แม่ตีแรงสัตว์
ไม่ไหลเลยทีนี้บัตเตอร์ไฟเอฟเฟกต์ไรสัตว์รอด
มึงแอบตรงนั้นมันพ้นเหรอวะ
ผลตัวกูเล็ก
เปิดมายังแบ็คกิ้งมาแล้วตาได้แค่ของนี้อุ้ยโอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ขวางไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ไม่แตก ไอ้เหี้ย เออ
ได้เอ้ยตัวมึงแอบมึงแอบมิดอยู่นะซาด้ามันไม่เห็นมึงไปไปเปิดโปรไปเฉยเลย
แอบมิดดิเพื่อนบอกว่าตัวกูเล็ก
วางสวนแบบเท่เต้ยเป็นไง
ตัวกูเล็กตัวกูเล็ก
ที่มึงดูดิมึงไม่มีประโยชน์ที่อะไรถ้ามึงมีคิมสันจบได้มาไหน ขายไหม
ขายบิงเลยเหรอ
<laughs>
เพื่อนงงอะดิเฮียแต่มันเกิดไวไปวะเฮียแม่ง
มันไม่ใส่เองไงครับ ได้อยู่มันมีแบ็คคิงไงอีจิตหลังเลย เดี๋ยวถ้าเออร์ซ่าแบ็คคิงเมื่อไหร่พวกมึงแย่อยู่ มันน่าจะมีแล้วปะเดี๋ยวมันกลับมาเลย
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
เอาไปแรกเลยบอกแม่งเร็วสัตว์เร็วสัตว์เร็วสัตว์ ดูโปรเบตดีๆนะไอ้จิ๊บหมด ได้ไหมไม่สู้ เฮ้ยเขาได้นั่นน่ะ
ทีวีมันเก่งก็ต่อเมื่อยังไงวะ
ต่อเมื่อมิดมึงไม่ใช่ซาลาด้าและแครี่ไม่ใช่เออร์ซ่า
เป็นตัวแบบว่าอะไรสปีดเหรอหรือว่า
ใช่มันมันมันทำคลิปสวนไปเนี่ยมันเลนมันมันเลนมันแพ้ยากด้วยแต่ว่ามันเจอพีเอกูว่ามันเก่งพีเอเก่งกว่ากูให้อะ
ทีไฟ
กูว่าพีเอ็มเก่งกว่าทีบีอ่ะ
เราดูชั้นหน้าเปล่า
ขึ้นเลยมึงมึงมึงขางได้มึงก็ไม่ตายแล้วไอโปรเบตอ่ะมึงอูเออร์ซ่ากับมันนี่ได้ ถ้ามันมันเข้ามาฟันอ่ะให้มึงอูให้ให้ไอโปรเบตรีโพซิชันตัวเองได้จบเลย ต่อให้มันอย่าให้อย่าให้มันทันได้กดแบ็คคิงอ่ะเอ้ยเอาเฮียนี้ก่อน อุ้ยโต้ยแบงเคนเคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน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 ใช้มันใช้แบ็คคิงแล้ว โปรเบตไปยิงหมดยิงหมดชิวชิว ชิว ชิว โอ้โอ้ ไปโอซีรีเฟรชเลยโนนิดบีเคบี ว่าไม่ถึงจบก่อน ลองเออร์ซ่าลองเออร์ซ่าอย่าใช้อู มึงอูมั่วจัดไอเออ มึงมึงมึงโกงปิดไอฟินิกเป็นใช่ไหมแบบว่าปิดไม่ให้มันตีอ่ะต่อให้มันแบบซ้ายขวามันก็ตีก็ก็ตีไม่ได้
โอ้ไม่เป็นเลยพี่ดีอันนี้ต้องขั้นสูงว่ะสายขั้นสูงอ่ะ
ไม่ไม่ที่ที่ให้ไข่มันอยู่ตรงกำแพงอ่ะมันทำได้ปะกูเคยเห็นมันมันทำอยู่อ่ะแต่กูไม่มั่นใจว่ามันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่คือแบบมุมันใช้เวลาหมุนหัวจนไข่ระเบิดอ่ะ
ไม่มัน มันกดบี เค บี แล้วก็เดินเข้ามาก็ตีได้แล้วนี่เอาจริง
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้ามันมันอยู่ตรงกำแพงมันทุบไม่ได้เปล่าแบบตัวมันจะอมตะอยู่ตรงกำแพงปะ
อมตะนคร
กูไม่รู้อ่ะเพราะว่าปกติมันทำได้ตรงที่ว่าเราเราเราขยับได้ไงเราไปอยู่อีกฝั่งแทนมันแต่ถ้าฟีนิกซ์
เฮียแม่งมันไม่มีใครมูฟมาตรงนี้เลยวะเฮีย
มันโดนตัน แม่เหี้ยฉาดควายนี่ ต้องตามเออร์ซ่ามันจะตายตัวนึงไงเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วมันทันเดอร์ไปแล้ว
โอ้โหเฮีย มันก็ดี
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ ได้เฮ้ยเอา โลเกิดแล้วด้านล่าง ตอนนี้มีแบ็คคิงสักตัวเลยต้องต้องเข้าเลยถ้าโปรเป็ดเกิดแต่ว่าน่าจะโหลดมา เวลาเดียวกันมั้ง กำลังเดินเฮ้ยยังไม่เกิดอีกเหรอวะ
ยังยัง
เชื่อจะเปิดก่อนได้เลยนะเต้ยกูบอกเลยมึงอย่ามึงอย่าไปรอ
กูกลัวกูเข้าไปอารีนาเสร็จแล้วแม่งไอ้เนี่ยดิ
ไม่ไม่ไม่มึงมึงแค่เข้าไปปาหอกปาอะไรให้มันให้มันเล่นเนี่ยมึงแบบใครๆมึงอะแล้วมึงก็มีอูมีอะไรก็เดี๋ยวมันเก็บงานกันเองอะ
อัตโนบอล
เดี๋ยวจะมึงจะรอมันยืนตีบ้านมันก็มีโอกาสเสี่ยงอยู่ เนี่ยเข้ามา ที่ตาได้นี่ ได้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  รอสเปารอสเปา บอกแบ็คคิงแล้วมันเล่นได้แล้ว ไปเลย ตอนนี้บายนะซื้อมังกี้มา
เฮียมึงแม่งแบบรายละเอียดเกมอะ ไอ้เฮีย คือแบบโหดเลยอะ
easy ป่าวะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเฮียกูไปทำหมดเลย
นี่มึงไปโค้ชคนหัดเล่นแบบนี้ปะเนี่ย
<laughs> ไม่โพส กูเคยทำแล้วกับคนคนหนึ่ง กูลาออกนะคนโพส
แล้วมึงใส่ข้อมูลไปแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะทีเดียวอะนะ
ไม่ใส่กูใส่ไปแค่นิดเดียวเองมันไม่ไหวตัวนั้นอะ
ตอนนั้นคือไม่ไหวเลยเหรอ
เบาเลย เฮ้ยมึงโยนทำไมเนี่ยมึงยังไม่สามแหลกนะเว้ย
ไม่ได้โยนไปเก็บงานไงเอาชัวร์ เฮียทีมแม่งแบก เกมนี้ไม่โหดนะ
โหดมาเล่นดีกว่าเยอะ ดูเฮียซาด้าไม่ทำควย
มึงใส่ข้อมูลอย่างนี้ไม่ไหวหรอกก็แค่เล่นอย่างนี้ไปจนถึงเกมมาสองหมื่นป่าวะหรือว่าไงวะ
ได้ มึงยังมึงต้องเจอโปรเป็ดแบบเนี้ยรัวๆถึงสองหมื่นนะได้อยู่ไอ้เหี้ยโปรเป็ดมันเสมอไปเตอร์ไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่มึงวิเคราะห์ถึงขั้นคนคนไหนเสมอได้ด้วยเหรอวะตอนเนี้ย
ไม่มันไอ้ไอ้พันเก้าพันแปดมันน่าจะแปดพันกูว่าแรงจริงมันน่าจะเป็นหมื่นอยู่มันเล่นเป็น
จริงน่าจะเป็นหมื่นมาเล่นเป็น